สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเอรีอีกแล้วนะคะ วันนี้เอรีพามา ทำนะคะ การ ปลูกต้นไม้ของเอรีนะคะ ก็จะมี ปลูกต้นไม้อยู่ในกระสอบนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ใบไผ่ เราใส่ใบไผ่ไปก่อนนะคะ ในกระสอบนี้เราพับครึ่ง เดี๋ยวมาสอนวิธีการพับครึ่งนะคะ มีเด็กมาช่วยด้วย พับครึ่งกระสอบมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาคุมให้ถึงก้นกระสอบเลย นะคะ แล้วทำการใส่ ใบไผ่ลงไป เอาใส่เลย ใส่ให้เต็มเลย
ไปด้านเดียว หนูใส่ได้ไหม ลองดูเชือกก่อน ให้ลองดูเชือกก่อน
นี่ใบไผ่เพียบเลย นี่คนต้นกอไผ่เลย เดี๋ยวเรา
ตก
เก็บแถวนี้ไปหมดเลย เด็กๆไม่ต้องเข้าไป และนี่ก็เป็น กองปุ๋ยหมักที่เอลิสหมักไว้นะคะ จะมีเศษอาหารนะคะ แล้วก็ใบไผ่นะคะ เพราะอยู่โคนไผ่นี่พอดีก็เอาใบไผ่มาใส่ แล้วก็เอามูลวัวขี้วัวนะคะมาใส่เลย ทำเป็นชั้นๆนะคะ ใส่ขี้วัว เอา เนี่ยหลายชั้นมาก แล้วก็กลับกองไป3รอบนะคะ แล้วก็ อันนี้จะผสมดินแล้วนะ ดินก็คือดินรอบๆของโคน หลุมตรงนี้แหละ เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นหลุมถ่านเก่าอะค่ะ ก็เลยดีเลย มันจะมีพวก ดินที่ผสมนี่ มันก็เลยกลายเป็นดิน เยื่อไผ่ ไอ้ดินโคนขุยไผ่ แล้วก็จะเป็นเศษของถ่านเก่า ด้วยนะคะ ก็เลยดีเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ผสมใน กระสอบเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ๋ยหมักเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในกระสอบ กระสอบเราเตรียมไว้แล้ว นะคะ ทำได้แค่นี้ เดี๋ยวเราทำเพิ่มอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะใส่ใบไผ่ไปเนี่ย เกือบเต็มกระสอบอะ ไอ้ครึ่งที่ว่าเราทำเนี่ย เกือบเต็มที่เราทำไว้ครึ่งๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวปุ๋ยหมักกันเลย นี่นะคะ ที่เราเอา ปุ๋ยหมักนะคะ ที่เราผสมใส่ดินขี้เถ้าไปด้วย ใส่ดิน ที่ผสมถ่านไปด้วย มาใส่ในกระสอบแล้วที่เราปรุงดินแล้ว นะคะเราก็เอามะเขือมาลงมะเขือเทศพริก ที่เราปลูกไว้ยังลงไม่เสร็จเลย อันนี้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ โอเค ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย อากาศเหมือน ฝนจะตกเลย